สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้มาพบกับเรา ช่อง Thanchanit99 เหตุการณ์ที่จะเล่านี้ เกิดขึ้นกับครอบครัวของแพรเองค่ะ เมื่อปี 2557 ช่วงนั้นคุณยายแพรที่อยู่จังหวัดขอนแก่น ท่านจะทุบบ้านทำใหม่ทั้งหลังให้กว้างและสูงขึ้น เนื่องจากพักหลังช่วงฤดูฝนน้ำจะท่วมบ่อยมาก เพราะบ้านยายอยู่ติดคลองด้วย เลยจะถมดินให้สูงขึ้น พร้อมกับตัดต้นไม้ที่เป็นป่ารอบๆออก ยายก็เรียกลูกหลานมาช่วยกันตัดต้นไม้ มีลุงกับน้าชายอาสาไปล้มต้นไม้ใหญ่ แต่ว่าต้นไม้มันดันล้มไปทับศาลหน้าบ้านเข้าจนพังหมด คือเจ้าที่ที่บ้านยายเป็นเทวดาดำค่ะ ที่นี่น้าหญิงเลยไปจุดธูปบอกท่านว่าจะทำศาลใหม่ให้วันในพุธหน้าวันนั้นเป็นวันเสาร์ หลังจากวันนั้นก็คนมาถมดินรอบบ้าน แต่เขาก็ไม่ได้เก็บซากศาลที่พังออกไป และยังไปถมทับไปเหยียบอีก แต่ไม่มีใครที่บ้านรู้เรื่อง จนมาถึงวันที่ถมดินเสร็จ และเป็นวันพุธที่ต้องตั้งศาลให้ใหม่ตามที่น้าหญิงบอกไว้ แต่น้าเขาลืมค่ะ เวลาผ่านไป2วันน้าชายที่กำลังช่วยงานจู่ๆก็รู้สึกหายใจไม่ออก เลยขอกลับบ้านก่อน พอตกดึกราวๆ3 ถึง 4 ทุ่ม แกก็รู้สึกหนักๆอก คือทรมานจนร้องไห้เลยค่ะ เป็นอยู่แบบนั้นประมาณ 2-3 วัน เลยพาไปหาหมอ หมอดูอาการก็บอกว่าที่หน้าเหมือนถูกอะไรกระแทก ไปโดนอะไรมาน้าชายก็งง เพราะไม่ได้โดนอะไรมาเลย หมอก็ให้แค่ยามาทาน พอตกดึกกลับมาบ้านนอนน้าชายก็เป็นอีกแล้วค่ะ อาการเดิมเลย แต่พอลืมตาขึ้นมาดูน้าเห็นเป็นขาดำๆใส่กำไลข้อเท้าสีทองกำลังเหยียบอยู่บนหน้าอก และเท้าอีกข้างเลื่อนขึ้นมาเหยียบที่หน้าจนแกร้องอึกอึกอักอักเพราะหายใจไม่ออก จนภรรยาของน้าชายตื่นขึ้นมา เขาถึงหายไป แต่ที่นี่น้าชายแกกลับบอกว่าจริงๆ เห็นแบบนี้ตั้งแต่วันก่อนแล้ว แต่ไม่กล้าพูด เช้าวันต่อมาน้าชายเลยมาเล่าให้ทุกคนฟังน้าหญิงคนที่จุดธูปบอกจะทำศาลให้ใหม่เลยนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ย ลืมตั้งศาลใหม่ให้ท่านเลย จากนั้นน้าหญิงเลยไปจุดธูปบอกท่านใหม่ว่าอาทิตย์หน้าจะตั้งศาลให้ อย่าทำแบบนี้เลย จากนั้นมาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับน้าชายอีก จนกระทั่งได้คนมาทำพิธีเรียบร้อย รอแค่วันที่จะตั้งศาลค่ะ แล้ววันนั้นก็มาถึง ทุกคนทำพิธีพร้อมหน้าพร้อมตาและขอขมาด้วยค่ะ ก็ตั้งศาลใหม่เรียบร้อย แต่พอผ่านไปแค่เพียงวันเดียว ปรากฏว่าลุงที่เป็นคนล้มต้นไม้ เกิดหกล้มหัวกระแทกเป็นลมอยู่ริมคลอง โชคดีที่เงยหน้าไม่งั้นคงได้จมน้ำตาย จากนั้นก็พาลุงไปหาหมอ แต่ว่ายิ่งทำการรักษาลุงเท่าไหร่ ลุงแกก็ยิ่งแย่ ยิ่งโทรมลงเรื่อยๆ หมอก็งงว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะไม่ได้มีโรคแทรกซ้อนอะไรเลย พอมานึกดูแล้วนาผู้หญิงเลยคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเจ้าที่ พอกลับมาบ้านน้าหญิงเลยไปจุดธูปขอให้ท่านมาเข้าฝัน เพื่อจะถามว่าทำศาลให้ท่านแล้วทำไมท่านยังไม่หยุดทำร้ายคนในครอบครัว และคืนนั้นเองน้าหญิงก็ฝันจริงๆค่ะ ฝันว่ามีชายแก่ตัวดำทั้งตัว และมีกำไลข้อเท้าน้าหญิงก็รู้แล้วว่าท่านมา ในฝันน้าถามท่านว่าทำศาลให้แล้วทำไมท่านยังทำแบบนี้ ท่านเลยชี้หน้าน้าหญิง และบอกว่ามึงเอาใครมาทำพิธีให้กู มันศีลแตกแล้ว มึงไม่รู้หรืออย่างไร อยากได้อะไรกูก็หาให้ แค่ตั้งศาลให้กูมันยากมากเหรอ แล้วน้าก็สะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัวเลยค่ะ เช้ามาน้าหญิงก็ไปเล่าให้คนอื่นๆ ฟังและพากันไปหาร่างทรงที่ครอบครัวเรานับถือค่ะ ท่านบอกว่าพูดอะไรไปแล้วไม่ทำใช่ไหม ท่านโกรธ ท่านไม่มีที่อยู่ ท่านเลยอาศัยร่างคนในครอบครัวของพวกเธออยู่ รีบไปทำศาลให้ท่านเสียก่อนจะสาย ฟังอย่างนั้นทุกคนรู้เลยค่ะ ว่าหมายถึงร่างลุงของเรา จากนั้นมาก็วิ่งหาคนมาทำพิธี แต่ก็ไม่มีใคร อาการลุงก็แย่ลงทุกวันทุกวัน เลยต้องกลับมาถามร่างทรงว่า หาคนทำพิธีไม่ได้ ต้องทำยังไงดี ท่านจึงถามกลับมาว่า มีคนในครอบครัวที่ถือศีล ไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ไหมล่ะ ซึ่งก็มีน้าชายของเรานี่ละค่ะ เลยให้น้ามาเป็นคนลงมือทำพิธีให้ถูกต้องทุกอย่างจนสำเร็จ แต่ปรากฏว่าสายไปแล้วค่ะ ท่านเอาชีวิตลุงไปแล้ว ทุกคนเสียใจมากกับเหตุการณ์ครั้งนั้น จัดงานศพเสร็จจนถึงวันที่เผา และวันนั้นท่านมาเข้าฝันน้าหญิงอีกค่ะว่า กูเตือนพวกมึงแล้ว แล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ สำหรับครอบครัวเราถือว่าเป็นบทเรียนที่ต้องจำไปตลอด ถ้าพูดแล้วไม่ทำละเลย อาจจะต้องเสียคนที่รักไป คำพูดบางคำพูดแลกกับชีวิตคนมันไม่คุ้มเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ